ว้าว สวัสดีค่ะ มีรถสวยหรูหราสภาพป้ายแดงน่าใช้มานำเสนอกันอีกแล้วนะคะ รถ benz C สามห้าศูนย์ E Plug-in นะคะ คันนี้เป็นปี สองพันสิบเจ็ด ค่ะ เป็นรุ่น avantgarde นะคะ ด้านในนะคะก็จะเป็นเบาะหนังสีดำปรับไฟฟ้าคู่หน้านะคะ กระจกปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้านะคะ ปุ่ม Start Airbag เอ บี เอส กุญแจรีโมท พวงมาลัย multifunction ไมล์ แปดหมื่น กิโลแท้ๆนะคะ ประวัติเช็คศูนย์ตลอดนะคะ ยังมี warranty ศูนย์อีก หนึ่ง ปีนะคะ น่าใช้มากๆเลยนะคะสำหรับรถคันนี้ค่ะ ราคาไม่แพงค่ะ อยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้น เครื่องแรงประหยัดน้ำมันสุดๆเลยนะคะ คันนี้มีแอร์ตอนหลังด้วยค่ะ ฟรีดาวน์ไปเลยนะคะ ผ่อนเดือนละ สองหมื่น กว่าบาทค่ะ คันนี้ขอฐานเงินเดือนนะคะ รายรับรวมผู้เช่าซื้อที่ซื้อรถคันนี้ได้นะคะ อยู่ที่ ห้าหมื่น บาทขึ้นไป ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ มีระบบ plug-in นะคะ เอาไว้เสียบแบตเตอรี่จากมุมนี้เลยนะคะ ไฮโซมากๆเลยค่ะ มีที่ชาร์จแบตด้วยนะคะ อันนี้มีเครื่องนะคะที่สามารถชาร์จแบตเตอรี่ได้นะคะ นี่ค่ะ เสียบกับไฟบ้านได้เลยค่ะ น่าใช้สุดๆเลยนะคะสำหรับรถคันนี้ค่ะ เพิ่งเข้ามาใหม่เลยนะคะ คันนี้เป็นรถมือแรกค่ะ ทะเบียนก็สวยนะคะ แปดศูนย์เก้า ค่ะ ติดฟิล์มพร้อมเลยค่ะ ประหยัดน้ำมันสุดๆเลยนะคะ เครื่องยนต์ hybrid ค่ะ สภาพป้ายแดงเลยนะคะ คันนี้ full option เลยค่ะ คอนโซลเขาหรูหรามากๆเลยนะคะ มีกล้องส่องถอย แอร์ดิจิตอลนะคะ รถ benz C สามห้าศูนย์ E นะคะ รุ่น avantgarde นะคะ คันนี้เป็น hybrid ปี สองพันสิบเจ็ด ค่ะ สนใจยังไง โทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ห้า แปด ติดต่อแอมค่ะ